กราบสวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ มาครับทุกคนคลิปนี้ครับเหมือนเดิมครับ ก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับหน้าอ่าอะไรนะ หน้าปกคลิปนะครับ <laughs> นะครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะมาตามล่าแพทริก P.Vieira ครับ กองกลางรับโนหนึ่งตอนนี้นะครับ บอกเลยว่า ต้องล่านะครับ แล้วใกล้หมดแล้วด้วยนะ เหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะครับ ก็ จะหมดแพ็ค Vieira แพ็คอาร์เซนอลแล้วนะครับ เป็นแพ็ควนนะครับ ตอนนี้เป็นแพ็ควนนะโคนามินะครับ แล้วล่าสุดนะครับมีอัปเดตนะ เป็นแพ็คนี่ครับ ตูรามครับทุกคน ริยองตูรามครับ มาแล้วครับ เป็นไอคอนตัวใหม่ของเกมนะครับ แล้วก็มากับเอ็น เนต้านะครับ แล้วก็ออตโดนะครับสามตัวเป็นกองหลังหมดเลยนะ แต่ว่าตูรามเสียดายนะ ไม่มาเป็นเซนเตอร์นะครับ มาเป็นแบ็คขวานะครับ เป็น defensive full back นะครับ แล้วก็เนต้านะครับ เป็นเซนเตอร์นะร่างนี้บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับ จากเดิมที่โหดอยู่แล้วนะร่างนี้คือแบบครบเครื่องเลยนะครับ ความเร็ว speed นะครับ เกมรับมีครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นออตโดนะครับ แบ็คขวาจาก เอ ซี มิลานนะครับ เป็น attacking full back นะครับ ตูรามนี่เล่นได้ซ้ายขวาเลยนะ เนี่ยนะครับ จริงๆซ้ายก็เล่นได้นะครับ ตูรามนะครับ แต่ว่าเป็น defensive ไงนะครับ ตัวนี้เป็น defensive นะครับ ก็ใครอยากได้อยากโดนนะครับ ก็มาจัดได้เลยนะครับแพ็คนี้นะครับ ตูรามนะแพ็คอิตาลีมาสองอาทิตย์ติดแล้วนะครับ มา มาถึงแพ็คนี้ครับนี่ครับ แพ็คอาร์เซนอลครับ เปิดไปบ้างแล้วนะ ได้เบิร์กแคมป์มานะครับ เก้าร้อยทองแรกนะครับ ของฟรีเปิดสองครั้งไม่ได้วะ ไม่มานะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งร้อยสิบเก้าตัวนะครับ ต้องการตัวเดียวครับแพทริก P.Vieira ครับ จะมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ไป ลุยกันเลยครับ เดี๋ยวขอลองสูตรประจำหน่อยนะ สาม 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 นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าครับ มาเลยครับ เก้าร้อยทองแรกขอให้มาเลยแล้วกัน จะได้จบๆไปนะ <laughs> ง่ายๆครับ เสียดายนะ เป็นเบรกแคมป์นะครับ ออกมาถ้าเป็น Vieira นี่คือจบแล้วนะครับ ไปครับ เก้าร้อยก่อนเลย หนึ่ง สองครับ สามครับ ไป ลุย ไฟมา จบ <laughs> ขาวแบบไม่มีอะไรมาขวางกั้นครับ ขาวแบบนี้อีกแล้วครับ ขาวจั๊วๆ <laughs> ขาวจั๊วนะต้องพูดแบบนี้ ขาวจั๊วโอ้โห ได้ไฮไลท์นะครับ เดี๋ยว โอ้โห โจนาธานเดวิดครับ นิดเดียว เฮ้ย แถบบนออกหมดแล้วมั้ง แถบบนน่าจะออกหมดแล้วนะครับ โจนาธานเดวิดครับ กองหน้า โอ้โห สองตัวเลย กองหน้าสายจรวดนะครับ โอ้โห ออกหมดแล้วนะครับข้างบนดูดิ น่าจะหมดแล้วนะ เหลือโจเซ่ซานะครับแถบบนกับวิเอล่าครับโอ้โห ไฮไลท์เหลือหนึ่งสองสามสามตัวครับไฮไลท์เหลือสามตัวนะ อือหือยัง ยังไม่มายังครับยังต้องลุยต่อนะครับ ไปลุยต่อครับ ขอสูตรเดิมครับสามสามสามนะครับ เบอร์แคมป์ครับ ไปวิเอล่าครับ มา ลุยต่อครับเก้าร้อยทองครับเดี๋ยวขอเปิดด้านนอกบ้างครับหนึ่ง สองครับ สามครับไป มา วิเอล่าไฟดับมาแล้วโอ้โหแต่บอลลูนไม่มีว่ะ ขอให้ ขอให้ เสื้อแดงเปล่าโอ้โหไม่ใช่ว่ะจบแล้ว ไฮไลท์อีกแล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไฮไลท์อีกแล้ว โอ้โห หมดแล้วมั้งครับเนี่ยไฮไลท์ จะไม่เหลือแล้วมั้งครับไฮไลท์เนี่ย น่าจะออกเกือบหมดแล้วนะครับโอ้โห เข้าไปดูหน่อยครับเก้าสิบเก้าตัวครับทุกคน ไฮไลท์เหลือเหลืออีกตัวเดียวอ่ะเหลืออีกสองตัวเออเหลืออีกสองตัวนะ เอเนซี่กับโจเซ่ซานะครับ โอ้โหมาครับเหลืออีกเก้าสิบเก้าตัวครับเดี๋ยวขอเปิดแก้เกลือหน่อยแล้วกันทีอ่าเปิดหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งทีนะ มา เปิดแก้เกลือไปก่อนครับหนึ่งที เคยเปิดแล้วได้หนึ่งร้อยได้นะครับ <laughs> ลองดูครับแก้เกลือแก้เกลือ โอ้โหเรียบร้อยครับขาวแบบนี้อีกแล้วครับ ไปเลยครับสคริปต์เลยครับ ดูเคอร์ตี้ครับ มา เหลืออีกเก้าร้อยทองอีกหนึ่งครั้งครับทุกคน หมดไปเหลืออีก เก้าสิบแปดตัวนะเออเปิดไป ห้าสิบ ห้าสิบกว่าตัวแล้วนะครับห้าสิบสองใช่ไหมเออประมาณห้าสิบสองตัวนะครับเหลือเก้าร้อยครั้งสุดท้ายครับมาหน่อยเว้ย วีเอล่ากับเกียวปิโตซินวาครับ เหลืออีกหนึ่งครั้งครับเอากดผิด <laughs> จะมาหรือเปล่าครับ ไป เก้าร้อยสุดท้ายครับ ไม่ใช่คนละแพ็คแพ็คนี้ <laughs> มาฮะ ขอให้มานะครับรอบนี้ขอให้มาแล้วกันนะไป เปิดนอกแพ็คบ้างครับลุยครับ สองครับสามครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับมา มาเพื่อน โอ้โห ไม่มาครับทุกคน ยังไม่มาครับเฮ้ยเฮ้ยเสื้อนอนชุดนอนชุดนอนโอ้โหไม่เปลี่ยนสีวะ แม่งเอ้ยใครอะซาลิบาเหรอโอ้โหไม่เปลี่ยนสี ซาลิบามาแล้วแต่ไม่เปลี่ยนสีครับ โอ้โห นักเตะอังกฤษเพียบนะล้นทีมกันตอนนี้ โคตรเยอะนะครับโอ้โห เหลืออีกแปดสิบแปดตัวครับ ไปครับไปกันต่อครับยังไม่ยอมก็ยังครับยังไม่มาก็ยังไม่ยอมครับ ลุยต่อครับมา เหลืออีกเท่าไหร่นะแปดสิบแปดป่ะ อีกแปดสิบแปดตัวครับทุกคน ไป ลุยครับเดี๋ยวขอเปิดหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะ หนึ่งร้อยสักหนึ่งทีนะครับไป ลุยครับ ไปเลยกดเลย กดค้าๆไปก่อนนะครับ ไฟมา ไฟมาอีกแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ <laughs> ไฟมาแบบนี้ปกติครับ นักเตะอังกฤษอีกแล้วครับนักเตะเดนนี่อิงครับ เต็มทีมหมดแล้วนักเตะอังกฤษนะ น่าจะเหมาทั้งลีกนะครับงานนี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ต้องถึงมาเหมาทั้งลีกนะพี่โคนะ เก้าร้อยทองครับเหลือไฮไลท์อีกสองตัวนะครับโจเซ่ซากับเอนิซี่นะ ลุยลุยลุยครับแปดสิบเจ็ดตัวครับ ต้องมาครับยังไงก็ต้องมาครับเกเปโต้ หรือว่าวิเอล่าครับ ขอเป็นวิเอล่านะได้จบจบไปนะครับตัวเดียว งานนี้เพื่อนายคนเดียวครับ ลุยครับ เก้าร้อยทองครับเปิดด้านนอกดีกว่า เอานักเตะเต็มนะครับ โอ้โหนักเตะเต็มอีกครับเดี๋ยวไปลบนักเตะก่อนครับเยอะจัดนะ <laughs> ไม่พอนะครับลบให้หมดครับซาลีบาแม็กอลิเตอร์โอลิเซ่นะครับไปครับ ตัวธรรมดาเราไม่เก็บไว้ครับ ขายให้หมดครับ ไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ไปครับหมดครับถึง เอ็น เค ที สามสิบหกตัวครับ โอเคไปครับลุยกันต่อครับทุกคนไปลุยต่อฮะ ได้อีกสองครั้งนะ <laughs> มาหน่อยครับ มาหน่อยมาหน่อยครับ ไม่ใจร้ายเกินไปนะครับพี่โค เริ่มใหม่เลยครับมาใหม่ก็เริ่มใหม่ฮะ สามครับมาวีเอล่ามา แพทริกวีเอล่าต้องมาแล้วไปครับ ขอเปิดนอกแพ็คแล้วกันนะ ไปลุยครับ ต้องมาแล้วไฟต้องมาต้องมา เกินไปนะพี่โค โอ้โห ข่าวเกิน อาร์เซนอลอีกแล้วนะครับ โอ้โห ทอสซา โอ้โหนักเตะอาร์เซนอลอีกแล้วครับ ทอสซาครับ อื อ ไปครับ skip เลยครับ โอ้โห ยังครับพี่โคยังเหนียวอยู่ครับ อีกเจ็ดสิบเจ็ดตัวเฮ้ย เกินไปแล้ว พี่โคเกินไปแล้ว ไปถ้าเปิดหนึ่งร้อยทองแค่เกลือหน่อยครับ โอ้โห เกินไปแล้วนะพี่โค ไม่มาไม่ให้นะครับ เอา ไฟมาบอลลูนมาครับ แต่ว่าจะมีอะไรหรือเปล่าฮะ มาไหม โอ้โห จบแล้วเสื้อขาวนะครับ มิโตมะครับ ไม่มีอะไรครับ เปิดทีละร้อยก่อนไหม เออ ยังเปิดทีละร้อยอยู่ไหม ลองเปิดทีละร้อยก่อนนะครับ จะมาไหม โอ้โห เหลือเยอะด้วยนะครับข้างล่างอีกเจ็ดสิบหกตัวครับทุกคน ไปครับ มา มาได้แล้วเพื่อน ขาวแบบนี้สคริปต์เลยครับ ทีมครูฮะ โอ้โห หมดกัน ได้เก้าร้อยอีกหนึ่งครั้งนะฮะตอนนี้ ต้องลุยต่อครับ ใจร้ายเกินไปแล้วโคนามิ เฮ้ย อีกเจ็ดสิบตัวลดไปสิบเหลือหกสิบห้าตัวนะครับ โอ้โห มาหน่อย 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 ขอสักหนึ่งตัวยังดีครับ ไป ล่าวันสุดท้ายมันเป็นแบบนี้ฮะ สีขาวๆอีกแล้วครับ เดซาซี่ครับ กองหลังจากเชลซีครับ เอาละฮะ ยังครับ ยังไม่มาครับ โอ้โห เกินไปแล้ว มากดเก้าร้อยเลยกัน เก้าร้อยครั้งสุดท้ายครับ ขอให้มา ขอให้มา พุมา ไฟดับ อือหือ จบเลยแบบนี้ ขาวอีกแล้วครับท่าน โอ้โห แล้วชุดไม่ใช่ เสื้อไม่ใช่ด้วยครับ อือหือ หมดกันครับ โจลินตันจากนิวคาสเซิลครับ โอ้โห เกินโคนามิ โอ้โห เกินไปนะครับ โอ้โห ยังไม่มาอีกครับ อือหือ อีกหกสิบสี่ตัวครับทุกคน โอ้โห ใจร้ายเกิน ใจร้ายเกิน <laughs> ไม่ต้องเหมาได้ไหม มาครับลุยต่อครับ ยอมไม่ได้แล้วครับ ขนาดนี้แล้วนะครับ ต้องลุยต่อครับ ยอมไม่ได้แล้วฮะ <laughs> หลวมตัวหลวมใจมาแล้วครับ ก็ต้องไปครับ ไปให้ต่อครับ อย่าหยุดครับ หยุดไม่ได้แล้วครับ มา มาได้แล้วครับ พี่โค ไปเลยแบบไม่กดอะไรเลย เปิดก่อนเลยแบบไม่คิดอะไรเลยครับ มา นี่ โอ้โห ข่าวเกิน อื้อหือ ข่าวเกินอาร์เซนอลอีกแล้วครับ โอ้โห ตายตายตาย <laughs> ซินเชนโก้ครับ โอ้โห ข่าวเกินอาร์เซนอลมาเกือบทุกทุกครั้งเลยนะ เออ ตั้งแต่อาร์เซนอลมาเกือบตลอดเลยนะครับ อือหือเนี่ยลุคชอ กานาโช สมิธโล เนี่ยอาร์เซนอลน่าจะครบทีมแล้ว <laughs> เฮ้ยไม่ต้องครบทีมนะเลยห้าสิบตัวบ้าไปแล้วครับ อะไรครับเนี่ย โอ้โห เกิน เกลือเกิน มาหน่อย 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 ไป กดแก้แก้เกลือก่อนครับ หนึ่งร้อย อืม บอลลูนมา ไฟสีไม่มาสักทีนะ <laughs> ไฟลุงไม่มาสักทีครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย แอนเดอร์สัน อื้อหือ นิวคาสเซิลครับ ยังไม่มาครับ เปิดหนึ่งร้อยไปก่อนครับ เดี๋ยวเปิดอีกเก้าร้อยได้อีกได้อีกทีหนึ่งนะ เออเหลือเก้าร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ เวียร่ามาหน่อยเพื่อน โอ้โห เงียบไป เงียบไปแล้ว เงียบเกินไปแล้ว เงียบเกินไปแล้วนะ มันเงียบเกินไป ไป มา มาได้แล้วเพื่อน เออ นั่นแหละ เปลี่ยนสีไหม บอลลูนไม่มา พุก็ไม่มี ไม่ใช่อีก โอ้โห อืม อาฮามันด้า ใครครับ ใครครับเนี่ย <laughs> อีกห้าสิบสองตัวท้อครับ เปิดเป็นท้อฮะ อีกห้าสิบสองตัวว่ะ โอ้โห เกินไป ห้าสิบสองตัวครับ กลับตัวก็ไม่ได้ครับ <laughs> กลับตัวไม่ได้แล้วฮะ สาม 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 อีกทีมา สองครับ สามครับ สาม หนึ่ง สองครับ สามครับ ไป ห้าวิครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับห้าครับไปครับ มา เอาละเอาละเอาละโอ้โหเรียบร้อยครับถ้าอย่างนี้ ไฟส้มมาแล้ว ขอให้เป็นวีเอล่าเบอร์หก เบอร์หกไหมเบอร์หกแพทริกวีเอล่า <laughs> โอ้โหกว่าจะมาเพราะคุณ อือกว่าจะมานะครับ ท้อถอยไปแล้วนะ <laughs> โอ้โหแล้วมาแล้วครับแพทริกวีเอล่าครับอือ รอก่อนนะ กว่าจะมาครับ ร้อยเดียวนะฮะเออเนี่ยมันต้องแบบสลับหนึ่งร้อยบ้างนะ ไปเปิดเก้าร้อยตลอดเลยมัน มันจะไม่มาไงโอ้โหแถบบนเหมาเกือบหมดนะครับเหลือแกเปโต้ซินวาตัวเดียวคือพอแล้วนะครับเกปาโต้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเกปาโต้ <laughs> โอ้โห เหนื่อยเลยครับแพ็คนี้นะ กว่าจะมาได้ครับเล่นซะเหนื่อยเลยนะครับไปเดี๋ยวไปอัพ ค่าพลังก่อนนะครับพีเอล่านะ โจนาธานเดวิดนะครับเดี๋ยวต้องลองไปเล่นนะโจนาธานเดวิดเขาบอกว่าไม่ธรรมดานะตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับโหสามสิบห้าเวลเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะแต่แต่อย่าไปกลัวครับ ที่อัพค่าพลังเราเยอะฮะสิบ ไปครับอัดยาวๆฮะโอเค กดเลยครับ จัดไปฮะ อัพเลเวลนะครับเดี๋ยวผมขออัพเป็น auto ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวีเอล่านะยังไม่ได้ไปดูเลยนะครับว่ามัน อัพแบบพลิกแพลงได้ไหมแต่มันได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องลองไปหาดูก่อนนะครับว่ามันจะอัพวิธีไหนได้บ้างนะครับแบบเอาให้มันคุ้มๆนะครับเป็นกลางรับ destroyer นะ เสียดายนะครับ booster เขามาเป็นแบบถ้าเป็นแบบเกมรับเลยอ่ะโอ้โหจะสวยกว่านี้นะครับก็ ใครมีวิธีแนะนำนะครับสำหรับการอัพวีเอล่านะบอกได้นะครับมาพูดคุยกันได้มาบอกกันได้นะถ้าแบบสูตรไหนเด็ดๆนะครับแนะนำผมด้วยแล้วกันนะ สำหรับวีเอล่านะกับกลางรับ นะจ๊ะเดี๋ยวเอาไปแทนโรดี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ได้มาก็ ต้องเล่นอะไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับค่าตัวเอาเรื่องนะ <laughs> ลงทีมตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยสองครับวีเอล่าครับเดี๋ยวมาดู boost กันหน่อยครับ ค่าพลังที่รวม boost แล้วนะครับ Destroyer นะครับนี่ ค่าพลังนะครับรวม boost แล้วนะครับหนึ่งร้อยสองนะครับก็บวกไปอย่างละสองแล้วกันนะสำหรับค่าพลังนะครับนี่ครับ เก้าสิบเก้าครับจริงๆมันแบบ ควรสวยกว่านี้นะเออ Defensive Average นะครับอยู่ที่แปดสิบเก้า Tackling เก้าสิบเก้านะครับความดุดันเก้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็เล่นเกมรับนะครับเก้าสิบสามนะครับ speed แปดสิบสองนะครับ speed ต้นแปดสิบสี่ครับ Jumping เจ็ดสิบห้าน้อยนะ Jumping นะครับแข็งแกร่งเก้าสิบครับ balance เจ็ดสิบสองโอ้โหบวกโคตรเยอะบวกมาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็เป็น stamina บวกมาเป็นเก้าสิบห้าครับก็เป็น booster นั่นแหละนะครับเนี่ย จริงๆน่าเป็นแบบสาย defense ไปเลยนะ booster ก็บวก jumping นะครับความแข็งแกร่ง balance แล้วก็ stamina นะครับ ส่วน skill นะครับที่ต้องเพิ่มเหรอ น่าจะเป็นพวก area แย่งหม่งนะครับ เป็น skill แย่งหม่งอะไรแบบนี้นะครับ one touch pass มีปะ one touch pass ไม่มีนะครับ two passing ก็ไม่มีนะ เออเดี๋ยวต้องมาเพิ่มอัพ skill ให้ Vieira หน่อยแล้วกันนะครับ ก็ใครมี skill ที่ควรแนะนำ ที่ควรใส่นะครับให้ Vieira ก็แนะนำมาได้นะครับ แล้วก็ค่าพลังนะครับ ใครไปลองอัพแบบไหนมาแล้วบ้าง แล้วใช้ดีแบบไหนนะครับ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้มานี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ค่าตัวโคตรแพงนะครับ Vieira นะ